วันนี้กุ้ยพาทุกคนมาตามรอยพี่หนูนาสวีเดน เขาบอกว่าร้านเนี่ยน้ำปลาร้าแซ่บเวอร์
แถมเสิร์ฟมาแต่ละจานเนี่ยใหญ่เบ้อเร่อเท่อแต่ก่อนอื่นต้องมาเจอเมนู signature จานใหญ่จะต้องร้องเออเหอกับยำซีดบิสโทร
ทุกคนเชื่อหรือเปล่าว่าถาดใหญ่เวอร์วังอลังการแบบเนี้ยแต่ราคาสวนทางมากๆ เนี่ยแซลมอนก็ไม่ได้น้อยๆเลยนะเธอ สดยังกับกินซาซิมิ
ลองตีนไก่สักคำดูสิ และนี่อย่าลืมทะเลหอยแครง
ถาดนี้รวมแต่ของแพงๆ ดูสิปูม้าก็มี ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ต้องมุดไปกินในทะเลแล้วเนี่ย
ยำอะไรที่พอจะนึกได้ก็อยู่ในนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นยำมาม่ายำหมูยอ ยำไส้กรอกแต่ทีเด็ดต้องจานนี้เลยขอบอก หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเขียวทีเสียงดังไกลไปถึงอเมริกา
มา เดี๋ยวกุ้ยจะเคี้ยวให้ฟังต่อหน้าแล้วจัดจานต่อมากับยำหอยนางรมซีฟู้ด คือทุกคนกุ้ยจะบอกว่ามัน very good เผลอไม่ทันไรเมนูต่อมาก็พุ่งปรูดมาอยู่ตรงหน้าแล้ว
กราบเรียนมิตรรักแฟนเพลงเพราะนี่คือต้มยำรวมมิตรทะเล ถ้าปลาแซลมอนเนี่ยต้องของนอร์เวย์แต่หอยแมงภู่แบบนี้ต้องนิวซีแลนด์เลยจ้า ตักใส่จานล้นๆเอาไปกินหนึ่งอัตรา
จะบ้าเหรอพี่บุ้มใครจะกินหมด
อุ้ยตายตายนั้นเดี๋ยวขอยกซดค็อกเทลก่อนนะ
ไม่ใช่ นี่มันเครื่องผัดไทย เฮ้ย ทุกคนเราจะบอกว่าที่ยำซีดบิสโทรนอกจากเมนูยำแล้ว ยังมีเมนูน่ากินอย่างผัดไทยกุ้งสดอีกด้วยนะ ความอร่อยก็ไม่แพ้เมนูยำเลย ที่ยำซีดบิสโทรอยากกินยำมาคนเดียวก็สั่งจานเล็ก หรือถ้าเกิดว่ามากันหลายคนก็สั่งจานใหญ่แบบนี้กันไปเลย
ว่าแต่ให้เยอะขนาดนี้กินกี่คนถึงจะหมดครับเนี่ย
อ้าวอ้าวใครอยากมารีบมาตอนเนี้ยเขายังมีโปรเปิดร้านใหม่ แค่เข้าไปกดไลค์เพจถ่ายรูปเช็คอินรับแก้วนี้ไปเลย กินเสร็จเช็คอินเฮ้ย จะถูกไปไหนเนี่ย ปักหมุดร้านอร่อยให้แบบรัวๆ อยู่อุดรรีบมากันนะยำซีดบิสโทรจ้า ชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย